ThaiPBS เสนอ iSci ฉลาดยกกำลังสอง
สงสัยไหมว่าทำไมลวดถึงตัดโฟมได้ จากนั้นไปติดตามชมความสนุกเรื่องรูปทรงแบบไหนรับน้ำหนักได้ดีกว่ากัน และปิดท้ายด้วยเรื่องจริงหรือไม่จริง ยุงที่ดูดเลือดคนหรือสัตว์ คือยุงตัวเมียเท่านั้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราทั้งสองในรายการไอซายคนฉลาดแบบยกกำลังสอง
ไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง น้องชุนคะช่วยพี่เอ๋ยวาดภาพหน่อยสิ
ครับ
วาดบนนี้เลยนะ
ตรงประมาณไหนครับ
เอาสวยๆเร็ว น้องชุนอยากวาดอะไรมา
นี่ โอ้โห พี่เอ๋ยกับน้องชุนทำอะไรกันครับเนี่ยฮะ
แหม เอยก็กำลังจะตัดโฟมทำของขวัญวันเกิดให้เพื่อน พี่นิกรู้จักหรือเปล่า DIY อ่ะ
อ๋อ DIY เหรอ
ทำด้วยตัวเองไงคะ
Do it yourself อ๋อ
ใช่ แต่เดี๋ยวเอยอยากจะเอาคัตเตอร์ตัดเป็นรูปวงกลมก่อน
นะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดโฟมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เอยก่อนอื่นเนี่ยมันล้าสมัยมากเลยเดี๋ยวนี้ใช้คัตเตอร์ตัดโฟมแล้วก็มันเป็นของมีคมนี่นะก็เป็นอันตรายด้วยรู้ไหมใช่ไหมเด็กๆก็ต้องระวังใช่ไหมครับแล้วที่สำคัญคือเวลาตัดโฟมด้วย
อ้าว อ้าวเหรอคะ
คัตเตอร์น้องๆเคยสังเกตไหมครับว่ามันจะตัดไม่เรียบมันเป็นขุยมันมีเม็ดโฟมออกมาเอาไม่เชื่อลองดูไม่เชื่อลองดู
มาไม่เชื่อ
ดูสิเวลาตัดเนี่ยนะ
ถูกต้องอย่างยิ่ง
ใช่ไหมมันก็จะมีขุยๆใช่ไหม มันก็จะมีขุยๆนิดนึง
อ้าว มันก็ต้องใช้คัตเตอร์ตัดทางนั้นแหละพี่นิกไม่งั้นเราจะเอาอะไรตัดล่ะคะ
ใช่ไหม
ถูกต้องอย่างยิ่ง
เห็นไหมน้องชุนก็คิดเหมือนกัน
ดูดิมันเลอะเทอะโอ้โหขุยเต็มไปหมดเลยและที่สำคัญเนี่ยนะถ้าหากวาดรูปยากๆนะอย่างต้องมานั่งตัดแบบเป็นรูปหยักหยักหยักใช่ไหม
โอ้ ย อืม
หรือเป็นรูปดวงดาวอย่างเงี้ย มันยากถูกไหมอ่ะรูปปลาดาวอย่างเงี้ยกว่ามีดจะ ไปตัดอย่างนี้ใช่ไหม
โอ
ดูสิ
้
ยากไหม
แต่ก็มี
มันก็ใช้เวลาด้วยมันก็มีขุยโฟมเต็มไปหมดเลย
ขุยโฟมเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แถมเปลืองพื้นที่ด้วย
ใช่
อืม
กว่าจะตัดได้
โอ้อ้า
เนี่ยขุยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับไม่
อ้าว
จะบอกให้นะพี่มีตัวช่วย
ตัวช่วยเหรอ
นะนี่ไง
น้องชุนรู้หรือเปล่าอะไร
ไม่รู้ครับ
อันนี้อะไรอะคะ
ใช้ลวดตัดโฟม
ลวดเหรอ
เป็น
ใช่
ไหน
ไปไม่ได้
อ้าวนี่ลองดูไม่เชื่อว่ามันง่ายขนาดไหนเหนือไม่
ชุนว่าได้ไหม
ไม่ค่อยได้
เลอะเทอะอย่างนี้เลยไม่เลอะเทอะพี่ โหเอย
นี่มันง่ายขึ้นแล้วเหรอคะพี่นิก
นี่มันเลื่อยชัดๆเลยไม่ใช่ลวดตัดโฟมนี่มันเลื่อย
ก็ไม่เห็นจะง่ายขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ง่ายเหรอพี่ว่ามันง่ายดีออกนะ
ก็เป็นขุยเหมือนเอาไม่ออกด้วยเอา
นี่จะบอกให้จริงๆต้องมีตัวช่วยนะครับอยากรู้ไหมตัวช่วยพี่อะไรให้ทายก่อนว่าตัวช่วยอะไร
เออผมรู้ละลวดอีกอัน
ลวดอีกอันหนึ่งเก่งมากเลยไม่ใช่นี่ไง
ถ่านเนี่ยนะคะ
ถ่านนี่แหละตัวช่วยพี่
ยังไงอะคะพี่นิกเอามาถูเพิ่ม
ไม่ใช่ นี่เราก็มาใส่นะต่อวงจรเข้าเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อยากจะรู้ไหมว่าทำงานยังไง
ชุนอยากให้พี่นิกตัดอะไร
ลองดู
ปลาดาวอีกนี้
โอ้ตัดปลาดาวเหรอคอยดูนะมันง่ายขนาดไหนดูนะดูสิ
อุ้ยทำไมมันดู
ปึ๊ดเดียวเองเราก็เงียบด้วยถูกไหม
ลื่น
แล้วก็ลื่นมากเลย
อันนี้น้องๆนะคะที่ทำก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีความร้อนใช่ไหมคะพี่นิก
โอ้โห ก็มีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยธรรมดาเนี่ยลวดตรงนี้นี่นะครับ มันก็ เราจะไม่ถูกมันอยู่แล้วนะครับความร้อนที่เอ่ยพูดถึงเนี่ยมันก็เกิดจากกระแสไฟฟ้าที่มาจากถ่านนั่นเองใช่ไหมครับดูสิเห็นไหมครับเรียบเนียนสวยงาม
โอ้ย ที่สำคัญขนไม่ลุกด้วยใช่ไหม
ขนไม่ลุกด้วยดูสิด้านข้างเนี่ยถ้าเอ๋ยเนี่ยอยากจะทำเป็นของขวัญอะไรให้เพื่อนเนี่ยจะสวยมากเลยเห็นไหม
เออ
แล้วน้องชุนสงสัยไหมว่าเนี่ยมันทำงานได้ยังไง
สงสัยครับ
สงสัยใช่ไหมอ้าวถ้าสงสัยแล้วเนี่ยก็ช่วยอธิบายหน่อยเลยให้น้องๆฟังหน่อย
ต้องไปอธิบายได้ถึงบอกว่าสงสัยครับ
ถูกต้องอ้าวพี่ช่วยอธิบายก็ได้นะครับก็ลวดตัดโฟมนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องใส่แบตเตอรี่นี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราต่อครบวงจรแล้วนี่นะครับมันก็มีปุ่มกดตรงนี้ถ้าไม่กดก็ยังไม่มีกระแสไหลแต่ถ้าพอมีปุ่มกดตรงนี้เราก็กดค้างไว้อย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้กระแสไฟฟ้านะครับไหลครบวงจรผ่านลวดนี้เกิดความร้อนขึ้นดังนั้นเวลาเราเอามาตัดโฟมเนี่ยครับมันก็สามารถที่จะตัดเป็นรูปอะไรก็ได้ อย่างง่ายดายเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวอันนี้เอยก็ขอยืมไปทำกับน้องชุนเลยละกันพี่นิกก็
เอ้ย <laughs> อันนี้
พี่นิกซื้อใหม่แล้วกันไหนๆก็รู้ที่ซื้อแล้วนี่คะมา
โหเอาของพี่มาอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้แหละ
น้องๆก็ลองไปหาดูนะครับลวดตัดโฟมเนี่ยก็หาได้ไม่ยากนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมเอยไม่ต้องวาดรูปเลยนะอันนี้ตัดเป็นรูปอะไรก็ได้เป็นไงน้องชุน
ก็ดีนะครับมันดีแล้วก็ง่าย
ง่ายไหม ถึงช่วงนักวิจิวของเราอีกแล้วนะครับมีโครงงานดีๆมาฝากกันอีกแล้วครับ
รับรองค่ะว่าดีแน่นอนฟันธงค่ะ
โอ้โหพี่เอ๋ยออกตัวซะขนาดนี้ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าอยากให้ล้างชอล์กสะอาด
ผงช็อกหมดไป
ต้องใช้นี่เลย
เครื่องดูดฝุ่นผงชอล์ก
น้องๆยืนยันเลยค่ะว่าเครื่องดูดฝุ่นผงช็อคทำงานได้ดีมากๆ ที่มาและแนวคิดในการทำของน้องๆคืออะไรไปฟังกันเลย
พวกเราสนใจทำเครื่องดูดฝุ่นชอล์กเพราะว่าเราสังเกตตอนที่เราทำเวรประจำวัน เราพบเห็นฝุ่นชอล์กในบริเวณลานชอล์กอยู่เยอะ และเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ เราไปปรึกษาครูว่าเราจะทำยังไงดีให้ลานชอล์กมีฝุ่นน้อยลง แล้วก็เราจะได้คำตอบมาคือทำเครื่องดูดฝุ่นชอล์กแล้วก็ที่ปัดชอล์กในตัวค่ะ
เราเอาไอเดียออกแบบมาจากปืนฉีดน้ำในวันสงกรานต์ค่ะ เพราะว่า เราอยากให้เกิดความสนุกสนานในการทำเวรโดยการเราจะเอาส่วนหน้าของปืนฉีดน้ำก็จะเป็นตัวดูดของเครื่องดูดฝุ่นชอล์กแล้วก็ตรงที่จับก็จะเป็นที่จับของเครื่องดูดฝุ่นชอล์กเพื่อให้สะดวกในการถือค่ะ
เรามีการทดลองหลายครั้งมากค่ะ ปัญหาที่พบก็เช่น แรงดูดไม่พอที่ปัดฝุ่นไม่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ค่ะ
อุปกรณ์สำคัญก็จะมีโหลพลาสติก ขวดน้ำพลาสติก ชุดมอเตอร์ ชุดวงจรไฟฟ้า ลวด แล้วก็ตะเกียบค่ะ
ขั้นตอนการประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นผงชอล์กก็คือนำขวดโหลพลาสติกมาเจาะรูสวิตช์แล้วก็เอาขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรมาตัด แล้วก็เจาะรูที่ฝาเพื่อที่จะใส่สายยาง ตัดขวดขนาดเล็กครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะเอาไว้เป็นที่จับ ข้างในจะมีมอเตอร์ 2 ตัว ตัวแรกเอาไว้ดูดฝุ่นผงชอล์กตัวที่ 2 เอาไว้ปัดฝุ่นผงชอล์กแค่นี้ก็จะได้เครื่องดูดฝุ่นผงชอล์กเอาไว้ใช้งานแล้วครับ ผลการทดลองก็คือเครื่องดูดผงชอล์กสามารถดูดและปัดผงชอล์กได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ข้อดีของอุปกรณ์ก็คือวัสดุหาได้ง่าย เป็นอุปกรณ์เหลือใช้ค่ะ แล้วก็เป็นการนำทรัพยากรมาใช้ให้อย่างรู้คุณค่าค่ะ
ความรู้ที่ได้ก็คือเรารู้จักการต่อวงจรไฟฟ้า ต่อเซลล์ไฟฟ้า
ว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้แรงดันไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ความภาคภูมิใจก็คือได้ประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้การทำเวรไม่น่าเบื่อทำให้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆในโรงเรียนครับ
ในอนาคตเราจะนำผลิตภัณฑ์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือครอบครัว จะพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์มีความสวยงามมากขึ้น เพื่อนำไปวางขายค่ะ
โครงงานมีความสำคัญคือ 1. ฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์ 2. รู้จักการวางแผน 3. รู้จักการทำงานเป็นกลุ่มได้เป็นอย่างดีครับ
ตินาไอซายฉลาดยกกำลังสองรายงานตัวค่ะ วันนี้ตินานะคะนำกระดาษ A4 แผ่นนี้มา แล้วก็มีการทดลองเรื่องทรงเลขาคณิตให้กับน้องๆ ดูซิว่าจะว้าวขนาดไหน พี่ตินาต้องมีนี่การทดลองมาให้น้องๆทดลองกันวันนี้นะคะ แบ่งเป็น 2 ทีม ทีมแรกนี่เป็นฝ่ายคาวบอย ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
วินครับ
ชื่อวิน
ชื่อจอมยุทธครับ
จอมยุทธทำอะไรมีพลังไหม ไม่มี แล้วแก๊งนี้ล่ะคะ ชุดลายดอกของอ้าวทำไมหน้าเหมือนกันล่ะหนู เป็นอะไรกันคะ เป็นแฝดกันเป็นแฝดกันคนไหนเป็นพี่ แล้วคนไหนเป็นน้องหุยน่ารักอ่ะมีคู่กันหมดเลย เอาเป็นว่าเรามาเริ่มการทดลองกันดีกว่า วันนี้อุปกรณ์ง่ายมากๆ มีกระดาษเป็นทรงอะไรบ้าง
สี่เหลี่ยม
และทรงต่อมานั่นก็คือ
สามเหลี่ยมครับ
แล้วอันนี้ล่ะ
วงกลมครับ
ได้อย่างเงี้ย
วงรีครับ
สรุปเป็นวงกลม แกล้งน้องเฉยๆ อุปกรณ์ถัดมานั่นก็คือ
หนังสือ
โอ้ยรู้จักกันหมดเลยปออะไรคะเนี่ย
ป.4
ถูกค่ะที่น้องจะต้องรู้จักกติกาของพี่ง่ายมากๆที่จะให้น้องทั้งสองทีมปรึกษากันว่าให้ทายว่ารูปทรงไหนที่จะรับหนังสือได้เยอะกว่ากัน น้องพายและน้องแพรวตอบว่า
สี่เหลี่ยม
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
ทำไมเราถึงตอบว่าสี่เหลี่ยมคะ
เพราะว่าปกติเขาจะใช้เป็นเสาสี่เหลี่ยมกันนะคะ
อ๋อเวลาเราก่อสร้างตึกใช่ไหมคะก็คือเสาจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมมาถึงแก๊งคาวบอยบ้างเมื่อกี้ตอบว่า
สามเหลี่ยมครับ
นี่กระซิบลงมาว่าสามเหลี่ยมทำไมเราถึงตอบว่าสามเหลี่ยมครับ
ตอนแรกจะตอบวงกลมแต่ว่าพี่เขาบอกว่าสามเหลี่ยมน่าจะดีกว่า
อ๋อตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราตอบมาสองทรงนี้นั่นก็คือสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมแก๊งสี่เหลี่ยมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มด้วย
1
หนึ่งแล้ว
2
แล้ว
3
แล้ว
4 5
อ้าว สรุปว่า5เล่มเมื่อกี้สี่เหลี่ยมทำไปกี่เล่มคะ5เล่มถือว่าเยอะหรือยัง คิดว่าสามเหลี่ยมเยอะไหม คิดว่าสามเหลี่ยมได้กี่เล่ม6 7 8 7 7อ่ะไม่ต้องเถียงกันเราจะยุติปัญหานี้โดยการเริ่มนับค่ะ1แล้ว เมื่อกี้เขา5เล่มนะ อุ้ย ถ้าเล่มนี้จะเท่ากัน9แล้ว สรุปว่าสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมแพ้ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะตอบเบาฝั่งนี้ตอบคมใหญ่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูทรงถัดไปกันดีกว่าคิดว่าทรงกลมกับทรงกระบอกนี่แหละ จะชนะสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมไหมคะ เอางี้ใครว่าชนะยกมือขึ้น ตอนแรกตอบไว้แค่4แหม พอแพ้แล้วเปลี่ยนฝั่งเลยนะเราอะ คิดว่ากี่เล่มคะ คิดว่า12ถ้าพร้อมแล้วเริ่มด้วย เล่มต่อไป แล้ว เอางี้ดีกว่าพี่เหนื่อยแล้วเอาช่วยวางหน่อย หนังสือจะพอไหมนะ แล้วยังไง หมดแล้ว ทำไมถึงไม่มีใครเลือกวงกลมเลย แต่ว่านี่เลยคนนี้ตอนแรกเขาบอกแล้วตอนแรกใจคิดวงกลมใช่ไหมแต่แก๊งบอกสามเหลี่ยมใช่ไหมอ่ะแล้วทำไมเราถึงคิดว่าเป็นวงกลมคะตอนแรก
ว่าวงกลมมันจะเป็นทำเสาเยอะกว่า
ทำเสาเยอะกว่า
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มากกว่า แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีกว่าเสาสี่เหลี่ยม
ไม่เป็นไรน้องบอกว่าเสาวงกลมรับน้ำหนักได้เยอะกว่า แต่เดี๋ยวเราไปฟังเหตุผลจากพี่นิกและพี่เอ๋ยกันดีกว่าค่ะว่าทำไมวงกลมถึงสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมไปฟังเฉลยกันเลย
พี่นิกคะแล้วทรงกลมมันมีผลกับการรับน้ำหนักยังไงอะคะ
ก็ทรงกลมนะครับสามารถที่จะกระจายน้ำหนักได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับสี่เหลี่ยมนะครับมันก็มีมุมสี่มุมใช่ไหมเวลากระจายน้ำหนักเนี่ยทำให้ตรงนี้นี่นะครับรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะมันก็
อืม อืม
ทำให้ตรงมุมเนี่ยนะครับไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
อ๋อ
จริงหรือไม่จริงครับที่ว่ายุงที่ดูดเลือดคนหรือสัตว์เนี่ยนะครับคือยุงตัวเมียเท่านั้น
ไม่จริงหรอกค่ะ
ไม่จริงเหรอ
ก็ยุงมันก็ดูดเลือดทั้งนั้นว่าจะตัวผู้ตัวเมีย เอยมั่นใจ
ฟังคำตอบดีกว่าครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ จริงครับ
จริงเหรอ
ใช่ การที่ยุงตัวเมียดูดเลือดก็เพราะต้องการโปรตีนและก็แร่ธาตุไปใช้ในการฟักไข่นั่นเองครับซึ่งปริมาณไข่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเลือดที่กินเข้าไปครับส่วนยุงตัวผู้จะดูดพวกน้ำหวานของเกสรดอกไม้เป็นอาหารซึ่งอาหารหลักของยุงจริงๆก็คือน้ำหวานครับแต่เพราะยุงตัวเมียบางชนิดต้องการสืบพันธุ์ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องดูดเลือดครับ
โอ้โหเอยเพิ่งรู้นะคะพี่นิกว่ายุงตัวเมียเท่านั้นที่จะดูดเลือดเรา
นั่นน่ะสิ
ส่วนยุงตัวผู้ก็จะดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้
ตัวเมียนี่ไม่ไหวเลยนะถ้ายุงตัวเมียมาต้อง
โอ้โห
โอ้ไม่ได้เราต้องไล่ไปห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับเอาละครับรายการ
ค่ะ
iSci สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าน้องๆมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ isci@thaipbs.or.th ครับ
และอย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังตามที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
เราพบกับพวกเราทั้งสองได้ใหม่ในรายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง สวัสดีค่ะ